ปราสาทศีขรภูมิ หรือปราสาทละแงง ตัวปราสาทก่อด้วยอิฐบนฐานหินศิลาแลง โดดเด่นท่ามกลางสนามหญ้าสีเขียวประกอบด้วยปรางค์ 5 องค์ ปรางค์ประธานตั้งอยู่ตรงกลางก่อด้วยอิฐขัดมัน มีปรางค์บริวารล้อมสี่มุม ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกัน จากลักษณะทางศิลปกรรม สันนิษฐานว่าสร้างราวพุทธศตวรรษที่ 17 ซึ่งตรงกับศิลปะนครวัด โดยสามารถกำหนดอายุได้จากลวดลายบนกรอบประตูและทับหลังของปราสาทประธาน อย่างไรก็ดี ปราสาทแห่งนี้ยังมีความแตกต่างจากปราสาทสมัยนครวัดในประเทศกัมพูชาที่นิยมสร้างด้วยหินทราย แผนผังของปราสาทศีขรภูมิ มีความพิเศษที่แตกต่างไปจากปราสาทหลังอื่นในประเทศไทย เนื่องจากเป็นปราสาท 5 หลังที่ตั้งอยู่บนฐานไพทีเดียวกัน สำหรับปราสาทศีขรภูมิ มีปราสาทประธานตั้งอยู่ตรงกลางและล้อมไปด้วยปราสาทบริวารสี่มุม ลักษณะเช่นนี้ แตกต่างไปจากปราสาทที่พบในประเทศไทย โดยทั่วไปที่มักเป็นปราสาทหลังๆเรียงกันอยู่บนฐาน ปรางค์ประธานสูงประมาณ 32 เมตร บริเวณประตูมีทับหลังเป็นภาพพระศิวะนาฏราช10 กรทรงฟ้อนรำอยู่เหนือเกียรติมุข ภายใต้วงโค้งลายท่อนมาลัยซึ่งสลักเป็นภาพพระคเนศ พระพรหม พระวิษณุ และพระอุมา บริเวณเสากรอบประตูสลักเป็นรูปนางอัปสรถือดอกบัว และทวารบาลยืนกุมกระบอง ปราสาทศีขรภูมิ โบราณสถานที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ไม่ใหญ่โตมาก แต่มีความงดงามตามแบบฉบับ สถานที่ได้รับการดูแลอย่างดี แม้จะผ่านมานานหลายปี คล้ายมีมนต์ขลัง ทำให้นึกถึงครั้งอดีตที่เคยรุ่งเรือง ใครผ่านไปผ่านมา ที่ตำบลละแงง อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ หรือว่า อีสานใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมและกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม ชอบกดไลค์ กดเลิฟ กดแชร์ให้ กับ Eating ทริปกินเที่ยวด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ